สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ก้าวสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ ก็คือก้าวที่ 100 นะครับ คู่แรกเราอยู่กับคู่ GU นะครับ คู่นี้เส้น SMA ตัดกันลงมาแล้ว แล้วก็ราคาเนี่ยมันขึ้นไปแถวๆเส้นนะครับ ผมเลยกดลงมาในช่วงก่อนที่จะปิดราคา แต่ตอนนี้แรงซื้อเยอะมาก เดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะปิดได้หรือเปล่านะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับออเดอร์แรกนะครับ ก็ปิดไปเป็นบวกนะครับ มีแรงขายเข้ามาอย่างรุนแรงหลังจากที่ผมพูดจบไปนะครับ ก็มีแรงขายเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่ 2 ต่อครับ ออเดอร์ที่ 2 นะครับ เรายังอยู่กับคู่ GU นะครับ เส้น SMA ตัดลงมาเรียบร้อยแล้วราคาเนี่ยเหมือนจะขึ้นไปเล่นแถวแถวแนวเส้นด้วยนะครับ ผมเลยมองว่ามีโอกาสที่แรงซื้ออาจจะเข้ามาได้นะครับ รอดูกันว่าเส้นนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับ ครั้งนี้เส้น SMA เอาไม่อยู่นะครับ มีแรงซื้อเข้ามาอย่างมหาศาลเลยนะครับ ไปแถวแถวแนวที่เคยเป็นแนวต้านเก่าเลยนะครับ ออเดอร์ที่ 2 เราปิดไปเป็นลบนะครับ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่ 3 ต่อครับ ออเดอร์ที่ 3 เราอยู่กับคู่ USD ฮ่องกงนะครับ คู่นี้เส้น SMA ตัดลงมาเรียบร้อย แล้วราคาเนี่ยขึ้นไป test แถวแถวแนวแล้ว น่าเสียดายนะครับที่เรามาไม่ทันแถวแถวไส้ตรงนี้ ไม่งั้นเราก็มีโอกาสที่จะกดลงไปเหมือนกัน เราดูกันว่าเส้นนี้จะต้านอยู่ไหมนะครับ ออเดอร์นี้หลังจากที่เรากดราคาไปนะครับ ราคาไม่วิ่งไปไหนต่อเลยนะครับ ถ้าดูใน time frame เล็กเนี่ยอาจจะเห็นเป็นแท่ง doji หลาย ๆ แท่งนะครับ ก็ปิดไปเป็นเสมอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเทรดในออเดอร์ที่ 3 กันใหม่นะครับ ออเดอร์ที่ 3 ของเรานะครับ มาเทรดใหม่กันนะครับ ออเดอร์นี้อยู่กับคู่ USD สิงคโปร์นะครับ มีการตัดของเส้น SMA จริงนะครับ แต่ผมมองว่าเมื่อลงมาสักระยะแล้วเนี่ยอาจจะติดแนวต้านที่เคยเป็นโซนแนวต้านเก่าตรงนี้นะครับ เลยกดไปเป็นขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้แรงขายเข้ามาเยอะมากๆ รอดูกันว่าราคานี้จะเอาอยู่ไหมนะครับ ถึงจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในช่วงท้ายจริงนะครับ แต่ว่าการที่ได้ราคานี้ก็ไม่ได้ทำให้เราได้เปรียบนะครับ ปิดไปเป็นลบในออเดอร์ที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่ 4 ต่อครับ ออเดอร์ที่ 4 ของเรานะครับ อยู่กับคู่ GU นะครับ คู่นี้ผมกดขึ้นไปเพราะมองว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะทำกรอบ sideway นะครับ มองว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีแรงซื้อขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันลงมา test แนวด้านล่างเรียบร้อยแล้ว เหลือขึ้นไป test แนวด้านบนนะครับ รอดูครับ ไม่ได้กลับไป test แนวด้านบนอย่างที่เราคิดนะครับในออเดอร์ที่ 4 ของเราคู่ GU เรายังปิดเป็นลบอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูออเดอร์สุดท้ายของเรานะครับว่าเราจะปิดเป็นบวกได้หรือเปล่าถ้าปิดเป็นลบอีกวันนี้เราจะเสียหายค่อนข้างมากนะครับ ออเดอร์สุดท้ายของเราผมยังมาย้ำอยู่กับคู่ GU นะครับคู่นี้ลงมา ตรงแนวต้านที่ราคาเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับแนวรับนะครับขออภัยนะครับผู้ผิด ตรงแนวรับที่ราคาเคยมาทำไว้ จะเอาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูครับ ออเดอร์ที่ 5 ของเรายังปิดไปเป็นเสมอนะครับมีแรงซื้อเข้ามาในช่วงสุดท้ายช่วยเราพอดีนะครับทำให้เราไม่ได้เสียไปในออเดอร์นี้ แต่เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่ 5 ใหม่อีกทีนะครับว่าวันนี้จะปิดเป็นยังไงเสมอมา 2 ครั้งแล้วนะครับในวันนี้ ผมยังมาย้ำกับคู่เดิมนะครับกับคู่ GU ครั้งนี้มันลงมา ตรงแนวรับเก่านะครับที่เคยเป็น low เลยนะครับ แล้วก็รอดูราคากันครับว่าจะปิดเป็นยังไง เรียบร้อยนะครับสำหรับออเดอร์สุดท้ายในวันนี้นะครับกับคู่ GU ปิดไปเป็นบวกนะครับวันนี้เราเทรดทั้งหมด 5 ไม้นะครับชนะเพียง 2 ไม้แพ้ 3 ไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับวันนี้เราจะมีสรุปทั้งหมด 2 สรุปนะครับก็คือสรุปก้าวที่ 91 ถึงก้าวที่ 100 ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปสรุปภาพใหญ่อีกทีนะครับว่า 109 ที่เราเทรดมานั้นเรา มีส่วนได้ส่วนเสียเท่าไหร่แล้วก็ win rate นะครับจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวไปรอชมกันครับ เอาละนะครับวันนี้เราจะมาสรุปกันนะครับอันดับแรกนะครับเราจะสรุปก้าวที่ 91 ถึง 100 กันก่อนนะครับก้าวที่ 91 ถึง 100 ผมจะไปไวๆเลยนะครับเรา ปิดไปเป็นบวกนะครับได้กำไรไปทั้งหมด520 บาทนะครับและ win rate อยู่ที่ 62.5% นะครับ จริงๆแล้ว win rate เนี่ยค่อนข้างเยอะในช่วงหลังๆนะครับก้าวที่ 78 ขออภัยครับก้าวที่ 98 99 9ที่อะไรประมาณนี้นะครับเราชนะรวดค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามีการ stop loss ด้วยในช่วงแรกของ section นี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะเป็นการสรุป overall นะครับหรือภาพรวมทั้งหมดนะครับ เราเทรดเนี่ย เริ่มตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นะครับ หรือว่าปี 2022 นั่นเองโดยที่เราก็เทรดมาเรื่อยๆนะครับจนนับถึงวันนี้เนี่ยก็ตีกลมๆก็ประมาณ 7 เดือนนะครับ Overall การเทรดเลยเนี่ยเราเทรดไปทั้งหมด 430 ออเดอร์นะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เราชนะไปทั้งหมด 282 ออเดอร์ แล้วก็พอมาคำนวณ win rate เนี่ย win rate จะอยู่ที่ 5.58% นะครับ ถือว่าก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าใช้ในการทำกำไรได้เรื่อยๆ ก็คือเป็น win rate ที่ทำให้เรามีกำไรติดมือไปอย่างแน่นอน ต่อไป total profit นะครับ เราเทรดนะครับ เป็นการได้กำไรนะครับ 7 เดือนนี้ที่เราเทรดกัน เราเทรดได้กำไรไปทั้งหมด 6,168 บาทกับอีก 60 สตางค์นะครับ ก็ถือว่าโดยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ตีกลมๆว่าเดือนละ 700-800 นะครับ 800 900 ประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มากกว่านั้นก็คือประสบการณ์ ในการเทรดนะครับ ในต่อไปเนี่ยเราอาจจะใช้ IQ Option ในการหารายได้เสริมของเราได้ โดยที่เราก็ สามารถจัดการกับความเสี่ยงที่เราจะต้องเจอได้ ใครที่ดูซีรีส์นี้จนครบนะครับ ก็หวังว่าอาจจะได้ประโยชน์ ในการเทรดเอาไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนถึงทุกวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตากัน เพราะว่าเรื่อง device ผมอาจจะไม่ได้พร้อมมากด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ใครต้องการสมัคร IQ Option สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้ก้าวที่ 100 ก้าวสุดท้ายของเรา ขอขอบคุณครับ